สวัสดีค่ะทุกคน ใกล้ถึงวันลอยกระทงกันแล้วใช่ไหมคะ วันนี้นะคะบีก็เลยมีไอเดียการทำกระทงเก๋ๆ ที่ช่วยรักโลกและเหมาะกับคนคูลๆแบบเรามาฝากกันค่ะ นั่นก็คือการทำกระทงน้ำแข็งแบบนี้ ที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม และยังช่วยลดขยะในแม่น้ำในช่วงวันลอยกระทงได้เยอะเลยค่ะ ซึ่งเราก็มาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะ โดยอุปกรณ์ก็จะมีชามหรือภาชนะอื่นๆ ดอกไม้ เทียน ไฟแช็ก และน้ำค่ะ โดยเริ่มแรกนะคะ เราจะทำการติดเทียนที่ก้นภาชนะด้วยการรนไฟที่ปลายเทียนแบบนี้ค่ะ โดยขั้นตอนนี้หากใครไม่ต้องการใส่เทียนนะคะ ก็สามารถข้ามไปได้เลย แล้วก็มาขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ ก็คือการเติมน้ำค่ะ ในปริมาณที่เพื่อนๆต้องการเลย ซึ่งถ้าอยากเพิ่มลูกเล่นนะคะ ก็สามารถใส่สีจากธรรมชาติได้นะคะ อย่างเช่นสีจากดอกอัญชัน จากนั้นก็มาตกแต่งต่อด้วยดอกไม้ตามใจชอบเลยค่ะ ซึ่งบีอยากได้เป็นสไตล์มินิมอลหน่อยๆก็ใส่ไม่เยอะมากค่ะ จากนั้นนะคะนำไปแช่ช่องฟรีซในตู้เย็น รอจนแข็ง แล้วก็จะได้ออกมาแล้วค่ะ กระทงน้ำแข็งรักษ์โลก ที่สามารถนำออกจากภาชนะด้วยการแช่น้ำเพียงเล็กน้อยค่ะ หรือถ้าลอยไกลจากบ้านก็สามารถถือไปทั้งภาชนะได้เลยนะคะ น่าจะสามารถละลายและนำออกได้พอดี และถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ติ๊ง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 